กสี ยิ่งคิดยิ่งแค้นแสนทวีอสุรีควรคำทางกายา คิดแล้วจึงหยิบเอาตะบองเพชรแก้วอันศักดาเสด็จออกมา จากหน้าพระพาชัย ลองรู้ไปผู้ฟังเขาจะมวนนะ นี่คือพ่อบอกนี่ อาจารย์พระรามสิ จะกล่าวถึงพระรามเรื่องที่วันนี้แสนโศกโศกา ในอุราไม่เป็นนันอยู่ จิตแต่ยิ่งหยิบเอาสันแก้วอันศักดาเสด็จออกมา จากหน้าพระป่าชัย เราไปจังผู้เขาฟังเขายังเป็น แต่ฟังเขาจังมวนน้ำเมา บักแก้วบักกองกะเว้ากะ บ่บ่บ่สำคัญดอกตัวนี้ พวกตัวนี้มันบ่บ่สำคัญเพราะว่า
แล้วแต่สิว่าไปติ
ไผมีมุกตลกนั่นเองดึงมามุกตลกออกมา
สำคัญที่สุดเลยครับ
ให้
มันเป็นตัวดำเนินเรื่อง
ก็สำคัญอยู่คือว่า ผิดพลาดบ่สำคัญปานใด ตัวตลก เพราะว่าเฮาเว้า แนวใดคนที่หัวได้เฮาก็ดึงมามุกใดคนที่หัว การบักกองบักแก้วมุกตลก นี่คือพ่อที่บอกให้การแสดง